อยู่ที่ไหนก็มีภาระ ไปที่ไหนก็มีภาระ มนุษย์โลกนั้นมันก็ต้องมีอย่างนี้แหละ ต้องเป็นภาระต้องมีภาระ อยู่กับตัวเองก็ยังมีภาระ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า พลาหเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าเป็นภาระอันหนัก หมดภาระกับขันธ์ ยังเหลือภาระกับจิตป่ะเนี่ย จิตจะต้องพาท่องเที่ยวไปในภพภูมิต่างๆอีก จะทำยังไงถึงจะเอาชนะจิตใจตัวเองได้ทีนี้ มันเป็นขั้นตอนหลายขั้นตอนเหลือเกินเรื่องพลาเวปัญจขันธาเนี่ย เรื่องขันธ์ทั้งห้าเนี่ยก็เป็นภาระอันหนึ่ง เรื่องภายนอกก็เป็นภาระอันหนึ่ง เรื่องหน้าที่การงานก็เป็นภาระอันหนึ่ง หมู่พวกเพื่อนภาระ โดยมากเป็นภาระกัน เกือบทั้งนั้นว่างั้นเถอะ นี่ว่าพลาหเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งห้าขันธ์ทั้งห้าเป็นภาระอันหนัก จะทำยังไง จึงจะปล่อยวาง สิ่งเหล่านั้นได้มันก็ปล่อยวางอยู่ที่ใจแหละ อย่าไปปล่อยวางข้างนอกนะปล่อยวางได้อยู่ระดับหนึ่ง ถ้าไม่ปล่อยวางอยู่ที่ใจมันก็ยังว่านะแบกอยู่ทั้งวันทั้งคืนนอนหลับก็ยังละเมอเพ้อฝันอีก เพราะมันแบก <laughs> ภาระ แต่ข้อสำคัญก็ให้เรามุ่งมั่นนะ ให้มุ่งมั่นจิตใจให้มุ่งมั่น ถึงอย่างไงอยู่ณสถานใดก็ตามอยู่ในสถานะใดก็ตามอยู่ ดงป่าดงพงไพร ในบ้านในเรือนในสถานใดก็ตาม ให้เราตั้งใจอยู่เสมอว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิต ต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ข้าพเจ้าจะ ทำดี บูชาพระคุณเหล่านั้น ยืนเดินนั่งนอนหลับตื่นระลึกได้หรือไม่ระลึกได้ก็ดีข้าพเจ้าขอบูชานอบน้อม ผู้มีพระคุณเหล่านั้น ตลอดจนเข้าสู่พระนิพพาน อันนี้คือความมุ่งมั่นในใจของเราต้องตั้งใจอย่างนั้น แล้วก็พร้อมกันเราก็ได้นึกน้อมไปอีกว่า ถ้าหากว่าข้าพเจ้าได้ประมาทพลาดพลั้ง ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ทุกเวลานาที ขอมหากรุณาธิคุณ อดโทษให้ข้าพเจ้าด้วยข้าพเจ้าจะสำรวมระวัง จะไม่ให้เกิดสิ่งที่มันไม่ดีเกิดขึ้น ในกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของข้าพเจ้า อันนี้คล้ายๆว่าเตรียมพร้อมไม่ให้ประมาท ในจิตในใจ พร้อมที่จะสั่งสมคุณงามความดีไว้ในใจอยู่เสมอ อันนี้ก็คือ ความตั้งใจคือความมุ่งมั่นในใจ ก็พร้อมกัน เราก็ตั้งจิต ด้วยเมตตา ข้าพเจ้าขอเมตตาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายต่อข้าพเจ้าและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ทั่วไตรโลก จะเป็นมนุษย์ก็ดีจะเป็นสัตว์ที่เดรัจฉานก็ดีจะเป็นอินพรหมก็ดี ที่เวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสารข้าพเจ้าขอแผ่เมตตา ทุกวิญญาณ ข้าพเจ้าต้องการความสุขอย่างไรผู้อื่นสัตว์อื่นก็ขอให้มีความสุขอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการ อย่างที่ข้าพเจ้าปรารถนา ให้ข้าว่าทุกวิญญาณขอให้มีความสุข แต่ท่านจะเหล่านั้นจะสุขหรือไม่สุขก็สุดแท้แต่ว่าใจของเราเนี่ยปรารถนาอยากจะให้ท่านเหล่านั้นเป็นสุข พอที่จะช่วยเหลือตรงไหนสิ่งใดได้เราก็พร้อมที่จะช่วยสิ่งนั้น อันนี้คืออยู่ในใจของเรา อันดับแรกก็คือมอบกายถวายชีวิตต่อคุณงามความดีท่านผู้ใดก็ตาม ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจนได้สำเร็จมรรคสำเร็จผลข้าพเจ้าก็มอบกาย ถวายชีวิตบูชา ต่อคุณงามความดี อันที่สองก็คือ ได้ประมาทพลาดพลั้ง ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมต่อผู้มีพระคุณเหล่านั้น อันที่สามก็คือแผ่เมตตา ต่อเราเองต่อสรรพสัตว์ทุกถ้วนหน้าให้มีความสุข อันนี้คือความมุ่งมั่นในใจของเรา ถ้าหากว่าท่านผู้ใดก็ตามมีจิตใจมุ่งมั่น อย่างที่ว่าเนี่ย จิตใจจะไม่กระสับกระส่ายจิตใจจะไม่วุ่นวายจิตใจจะไม่เดือดร้อน จิตใจจะนิ่งอยู่กับตัวเอง จะดีหรือจะชั่วยังไงก็ตามมันอยู่ที่ตัวของเรา เราจะปรับปรุงแก้ไขอย่างไรอยู่ที่ตัวของเราทั้งนั้นแหละ เราจะไปกระเสือกกระสนขึ้นดินฟ้าอากาศขึ้นนู่นพระอาทิตย์พระจันทร์ยานอวกาศที่ไหนก็เถอะ ถ้าใจของเรามัน หาความสงบสุขไม่ได้อยู่ที่นู่นก็ร้อนอีกอย่างเก่านั้นนะ มันหาความสุขจะหาที่ไหน มันต้องหาที่ใจของเราเอง ถ้าหาที่ใจของเราเราจะเจอ ความร่มเย็นเป็นสุขจะเจออยู่ที่นี่ถ้าเจอหาถูกช่องถูกทางนะ ถ้าหาว่าหาไม่ถูกช่องถูกทางนะก็ความเดือดร้อนที่สุดก็คืออยู่ที่ใจของเราเช่นเดียวกันนะ นี่แหละ อันนี้ก็คือ การวางตัวการวางใจ สำหรับพวกเราทุกๆท่านนะ แล้วก็วันนี้เป็นวันพระ เดือน11ดับ อีกเพ็ญหน้าเนี่ยเพ็ญหน้าเนี่ยก็เดือน12เพ็ญละปี48ก็แปลว่าในจันทรคติเนี่ย จบปีพอดีเลย เขาว่าเป็นปีใหม่เลยเนี่ย เดือน12เพ็ญแปลว่าจบปี เหมือนกับ ทางโลกเขาว่า วันที่หนึ่งมกราอย่างนั้น อันนี้ทางจันทรคติทางพุทธศาสนานี่ ท่านถือเดือน12 เพ็ญเนี่ยเป็นเดือนสุดท้ายละปีหนึ่ง4 3 12 3ฤดู ฤดูละ4 เดือน จากนั้นไปพอนับไปแล้วก็เข้าเขตฤดูหนาวแล้วได้ทีนี้ ฤดูฝนนี่จบเดือน12 เพ็ญเนี่ยนะ ลอยกระทง ฤดูฝนจบเท่านี้จากนั้นต่อไปก็เป็นฤดูหนาวจนถึงเดือน4 เพ็ญ จากนั้นก็พอออกจากเดือน4 เพ็ญก็ เป็นเขตฤดูร้อนนะจนถึงเดือน8 เพ็ญ จากนั้นเข้าฤดูฝนอีก วกวนเวียนอยู่อย่างนี้แหละ วันคืนเดือนปีมันวกวนเวียนอยู่ในแต่ละปีและปีและปีแต่เราก็ให้ความสมมุติของมันนะว่ามันก็ผ่านไปตามเรื่องของมัน แต่มันก็เป็นอย่างนั้นเถอะมันก็ร้อนมันก็หนาวมันก็เย็นก็เลยเราก็เลยสมมุติให้มันเป็นอย่างที่ มันเป็นอยู่อย่างนั้นเถอะ ให้มันลุกให้มัน ถูกกับ การเป็นอยู่ของมัน ก็เลยมีสี่ฤดู ในเมืองไทย ในบ้านของพวกเรานะ แต่มันไม่ใช่ วันคืนเดือนปี มันก็ผ่านไปอย่างที่มันไปอย่างที่พวกเราท่านทั้งหลายเห็นนั่นนะ แต่ที่มันไม่สำคัญนะมันมีอีกได้ป่ะเนี่ย คือชีวิตของเราเนี่ยมันไปหน้าเรื่อยจ้ะเนี่ยมันไม่วนเหมือนกับเดือนวันคืนเดือนปี วันคืนเดือนปีมันมีอยู่สี่ฤดูปีหน้าก็ยังเก่าปีหน้าก็ยังเก่า แต่ว่าชีวิตของเรามันไม่เป็นอย่างนั้นจ้ะเนี่ย หางตาไม่เคยเป็นตีนกาก็เริ่มเป็นตีนกาใหญ่ขึ้นว่างั้นเถอะ หนังที่ไม่เคยเหี่ยวก็เหี่ยวเข้าว่างั้นเถอะ ฟันที่ไม่เคยโยกเคยคอนก็เริ่มโยกเข้ามาแล้ว ผลที่สุดหลังไม่เคยกลมเคยกลมเคยง่อมก็ง่อมไปเรื่อยๆบ่าเนี่ย แต่วันคืนเดือนปีมันอยู่อย่างเก่าเด้ สามฤดูอย่างเก่า แต่ตัวของเรามันไม่ใช่อย่างเก่านะมันไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อย ผลที่สุดแก่ไปเรื่อยเนี่ยตัวเนี้ยไม่อยู่กับที่ว่างั้น เพราะนั้นในพวกเราสังเกตตัวเองนะ ไหลไปเรื่อยอย่างนั้นเราจะทำยังไงทีนี้นะ เนี่ย เราจะคว้าอะไรใส่กระเป๋าไปด้วยทีเพราะมันไหลลื่นไปเรื่อยเนี่ย เราจะทำยังไงนั่นแหละ จุดนี้แหละสำคัญ เราควรจะสั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตใจของเรา เตรียมพร้อม อีกสักวันหนึ่งไหลไปไหลไปก็ถึงหน้าผาเลยทำยังไง ตกต้นไปทางหน้าเลย แต่มันไม่ดับได้แต่เนี่ย แปลว่าร่างกายตอนนี้หมดละบาดเนี่ยหมดสภาพตกลงนั้น แต่ รถกระโดดตกหน้าผาแล้ว แต่คนเดินออกจากรถไปอีก พอโดด ออกจากรถไปแล้วทีนี้ มีอะไรพอรถมันพังแล้ว รถมันพังแล้ว ไอ้ของที่ในรถมีอะไรบ้าง ถ้ามีกระเป๋า เงินใบบักใหญ่เบ้อเร่ออยู่นั้นก็ยังพออุ่นใจเด้ พอโดดออกจากนั้นก็มีเพชรนิลจินดาอยู่ในกระเป๋า เอารถพังแล้วชูมันเอาไม่ไหวแล้วรถคันนี้ทิ้งแล้ว เพราะมันจะซ่อมไม่ไหวมันตกเหวแล้ว เราก็ เอาของในรถ ที่มีคุณค่าเพชรนิลจินดาเงิน ใส่กระเป๋าแล้วก็เดินทางต่อไป ถ้าเดินทางต่อไป เรามีเงินเราจะไปเข้าที่ไหนก็ได้บ้านี้ร้านเอาหงอาหาร จะไปที่ไหนก็ได้ เผลอๆซื้อรถคันใหม่ได้ดีกว่าเก่าอีก เพราะเรามีทุนทรัพย์ในกระเป๋า ไปเมืองผีไม่มีโจรไม่มีผู้ร้ายได้ปล้นเอากันไม่ได้เลยมันไม่มีใครปล้นจี้ใครไม่ได้ทั้งนั้นของใครของเรางั้นแต่ เพราะนั้น เมืองผีนี่ซื่อสัตย์ บุญกุศลอยู่กับตัวของเราแล้วใครปล้นไม่ได้ขโมยไม่ได้คดโกงไม่ได้ของใครของเรา จะไปขอกันก็ไม่ได้อีก ไปเมืองผีจะไปขอกันกินไม่ได้เด้ของใครของเราอีก นี่แหละ เพราะนั้นพวกเราให้เตรียมตัวเอาไว้ อย่าประมาท มันไปอย่างนั้นแน่นอนไม่เป็นอย่างอื่นอีกสักวันหนึ่งนะพวกเราต้องกระโดดเหวแล้วงั้น กระโดดเหวก็คืออะไรก็คือตายนั่นแหละ เมื่อตายไปแล้วออกจากร่างแล้วจิตใจเป็นยังไงถ้าเรามีทรัพย์สมบัติก็อย่างที่ว่านั่นน่ะ ถ้าว่าเราไม่มีทรัพย์สมบัติก็ ทุกข์จนแหละ เพราะนั้นพวกเราอย่าประมาทนะที่ให้ทานรักษาศีลภาวนา ที่พวกเราตะเกียกตะกายพระสงฆ์องค์เจ้า อยู่ในป่าโรงพงไพ่นี่ก็เพื่อบำเพ็ญตัวนี้นะ คือไม่ไว้ใจในชีวิตของพวกเรา ชีวิตของพวกเราเป็นของไม่เที่ยงแท้แน่นอน ถ้าว่าคิดว่าจะไม่ตายไม่เป็น คนเกิดมาแล้วตายไม่เป็นนะ มีอะไรจะเอามาให้มันสุดเหวี่ยงด้วยความสุขว่างั้น นี่เสาะแสวงหาหมด แต่นี้พอมาคิดดูแล้วนะ ความสุขที่แท้จริงนั้นคืออะไร มันค้นหาไม่เจอ อย่างโลกเขาหากันเนี่ยว่ามีเงินคำทรัพย์สมบัติพอไปเอาไปเอามา ได้เงินมามากๆเขาคด เขาโกงเขาปล้นเขาจี้ อย่างได้มากๆมาไม่รู้จะทำไงมีทุกข์อีกอย่าง มีอย่างที่พระพุทธเจ้าว่าปล่อยวางทั้งหมด ปล่อยกระทั่งจิตใจของตัวเองอันนั้นคือความสุข สุขในระดับหนึ่ง สุขที่แท้จริงนี่คือจุดนั้นแต่พวกเรามันทำไม่ได้อย่างนั้น ถ้าทำก็ทำแบบตัดขาดอย่างสุดๆอย่างพระพุทธเจ้าพาทำพระพุทธเจ้าพาทำนั้น สุขจริงๆนะหาความสุขที่แท้จริงต้องหาอย่างนั้น แต่ถ้าหาความสุขอย่างอื่นเนี่ย มันคว้าไปคว้ามาคว้าไปคว้ามา มีก็ทุกข์อีกแบบหนึ่งจนก็ทุกข์อีกแบบหนึ่ง แต่โลกของเราบอก ถ้าว่ามี ดีกว่าจนเหมือนกัน กับลูกพวกเราก็เลย หาความสุขใน นี่แหละที่มันมี ทุก ทุกที่มันมีดีกว่าทุกที่ไม่มี พวกเราก็เลยเสาะแสวงหา ทุกในสิ่งที่มันมีนี่แหละงั้น พอประทังเอาไว้ แต่ถึงยังไงเราก็รู้แก่ใจว่าถึงจะมีมันก็ทุกข์อีกแบบหนึ่งถึงไม่มีมันก็ทุกข์อีกแบบหนึ่ง นี่แหละ สรุปแล้วก็คือการเสาะแสวงหาความสุขที่แท้จริงนั่นคว้าไปคว้ามา คลนไปคลนมา มันก็หาไม่เจออีกอย่างเก่านั่น ผลที่สุดก็ จุดจบของชีวิตก็คืออะไรแต่ มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงเลยแต่เนี่ยมันทุกข์อย่างมหันต์ทีเดียว มรณะภัยมาถึงเข้ามานะ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึง สั่งสอนพุทธบริษัทของพระองค์ ให้รู้เท่ารู้ทัน รู้มัน รู้ตัว รู้ปัจจุบันจิตรู้ปัจจุบันธรรม ให้ปล่อยให้วางอย่าไปยึดมั่นถือมั่น ถ้าไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วปล่อยวางโดยประการทั้งปวงกิเลสราคะโทสะโมหะไม่มีในจิตใจนั่นแหละอันนั้นแหละคือความสุขที่แท้จริง อันนี้คือพระพุทธเจ้าท่าน สอนพวกเราพุทธบริษัททั้งหลายนะ วันนี้หลวงพ่อก็ให้แนวความคิดสำหรับพวกเราท่านทั้งหลายการสั่งสมคุณงามความดีวันคืนเดือนปีล่วงไปล่วงไป แต่พวกเราไม่ควรประมาท อีกสักวันหนึ่งนะ ไปถึงหน้าผาหน้าเหวแล้วก็ รถต้องกระโดดลงหน้าผาพอรถกระโดดยุบลงที่นั่นนะตัวของเราไม่ตายเลย ออกจากรถไปเรามี กระเป๋าใบใหญ่กระเป๋าเงินใบใหญ่หรือเปล่า ที่จะไป แสวงหาความสุข ต่อไป ถ้าพวกเราไม่ได้เสาะแสวงหาเงินใส่กระเป๋าเอาไว้พวกเราทุกข์นะ ไม่มีบุญวิญญาณไม่มีบุญนะ ไปหาเกิดเป็นสัตว์ที่เดรัจฉานไปเป็นเปรตเป็น สัตว์นานาประเทศนานาประเภทเหมือนกัน ช้างม้าวัวควายหมูหมาเป็ดไก่ดวงวิญญาณของเราไปเกิดได้ทั้งนั้นแหละ ถ้าไม่มีบุญนะ ถ้ามีบุญก็ไปเกิดเป็นเทวบุตรเทวดาอินพรหม มนุษย์ ที่เขามีความสุขความเจริญตระกูลใหญ่ๆไปเลือกเกิดเอาได้ถ้าเรามีบุญนะ เอาตอนนี้ไปรับพรอนุโมทนาให้พร
สัพพโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปาวะ